ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบๆกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของพ่อเซียนเพ็ง เนาะพี่น้องเนาะ ครับของพ่อเซียนเพ็งงวดที่ผ่านมาพ่อเพิ่นบ่ได้ส่งมาให้ได้อพี่น้อง ครับพ่อมันว่าติดธุระ นะครับเทิง คำนวณสูตรใหม่ นะครับชุดนี้ชุดขอแก้ตัว แก้มือเนาะพี่น้องเนาะ ชุด แก้มือ เอาไปเบิ่งน้ำกันเนาะพี่โอ้ย มือวันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะวันศุกร์ที่ห้ากันยายนหกแปด ลาวพัฒนาออก ศูนย์เจ็ดแปด เจ็ดเจ็ดห้า ครับเลขล่างก็ออกแปดเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะก็เตรียมภาพมาเบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะกับลาวพัฒนาพ่อเซียนเพ็งนะครับ ครับวันจันทร์เนาะพี่น้องเนาะวันจันทร์ที่แปด ชัดป่ะพี่น้อง ครับบนล่างวิ่งลูด สี่กับห้านะครับ ครับชุดวินพี่น้อง ห้าหกเจ็ดแปด ครับ จับคู่เด่นพี่น้อง สี่ห้า สี่หก ห้าหก ห้าเจ็ดนะครับ ห้าสี่ สี่ห้า สี่หก ห้าหกนะครับ ครับส่วนเลขสามตัวพี่น้อง สี่ห้าหก สี่ห้าเจ็ด ห้าห้าเจ็ดนะครับ ครับเน้นพี่น้อง ครับกันเบิ้ลห้าห้าพี่น้อง เอาชัดเจนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เอามักสอบตัวใดก็จะลืมกลับตัวไว้นำได้พี่น้องเด้อ ครับวันจันทร์ที่แปดกันยายนสองห้าหกแปดลาวพัฒนาพ่อเซียนเพ็ง บนล่างวิ่งโลดสี่กับห้า ครับชุดวิ่งกับห้าหกเจ็ดแปดนะพี่น้องเนาะจับคู่เด่น สี่ห้าสี่หก ห้าหกห้าเจ็ดพี่น้อง ครับเน้นก็ตามนั่นล่ะเลขสามตัวก็สี่ห้าหกสี่ห้าเจ็ด ห้าห้าเจ็ด ครับกัน ห้าห้าพี่น้อง เอาพ่อแต้มก็เชเบิ้งก็ได้พี่น้องเด้อพอเพิ่นส่งมาให้นะครับ ครับพ่อเซียนเพ็งลาวพัฒนาแปดทับเก้าทับหกแปดวิ่งลูดบนล่างสี่กับห้า วินห้าหกเจ็ดแปด จับคู่สี่ห้าสี่หกห้าหกห้าเจ็ด ห้าห้ากันไว้พี่น้อง สามตัวสี่ห้าหกสี่ห้าเจ็ดห้าห้าเจ็ดชุดแก้ตัวแก้มือเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อเซียนเพ็งเนาะครับเนาะ ครับที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เข้าขอให้ปัง พี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ เอฟ ซี ทุกคนโชคๆมันๆ เฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม